เรื่องเล่าสุดช็อก สนับสนุนโดย
จุ๊บไลเกอร์
พอได้ลอง นมถั่วเหลืองแท้เต็มเมล็ด มันช็อก ช็อกโกแลตเข้มข้น แลคตาซอยรสช็อกโกแลตสูตรใหม่ น้ำตาลน้อยลง อร่อยมาก
เรื่องต่อไปครับเป็นเรื่องของคุณภูนะคุณภูบอกว่ามีประสบการณ์หนึ่งพี่ป๋องเรื่องของบ้านพักราชการครับนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอย่างที่เกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ว่าเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานเองครับประมาณสามเดือนแล้วตอนนี้คุณภูอยู่กับเราในสายครับสวัสดีครับคุณภู
สวัสดีครับพี่ป๋องได้ยินไหมครับ
ได้ยินชัดเจนดีครับคุณภูได้ยินเสียงพี่ป๋องชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนครับผม
โอเคคุณภูก่อนอื่นถามก่อนว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนอย่างไรครับ
อยู่บ้านพักที่กำลังจะเล่าเนี่ยครับ
เดี๋ยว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 อยู่ที่บ้านพักตอนนี้ที่กำลังจะเล่าเหรอ
ใช่ครับ
ที่สุราษฎร์ธานีนะ
ผมว่า ใช่ครับ
เออผมถามได้ไหมว่าตอนนี้คุณอยู่กับใคร
อยู่คนเดียวครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคำว่า
พอดี พอดีเป็นคนพื้นเพที่จังหวัดอ่าสงขลาครับ
อ๋อตัวคุณภูเป็นคนจังหวัดเอ่อเดี๋ยวก่อนเรื่องนี้มันสงขลาหรือสุราษฎร์
สุราษฎร์ครับแต่ว่าผมมาอยู่คนเดียวเพราะผมมาทำงานที่สุราษฎร์ครับ
อ๋อแต่ตัวคุณภูคนสงขลา
ใช่ครับใช่
แต่ว่าตอนนี้มาทำงานที่สุราษฎร์ธานี
ใช่ครับ
ก็คือเป็นเป็นคนพื้นเพคนใต้นั่นแหละ
ใช่ครับใช่
อ๋อฮะเอ้ยแล้วบ้านพักราชการเนี่ยปกติแล้วเขาอยู่กันกี่คนนะคุณภู
เอ่อพอดีหน่วยงานที่ผมอยู่เนี่ย จำนวนคนน้อยอะครับก็เลยจะได้ไปจะได้ไปเอ่อหนึ่งคนต่อหนึ่งหลังเลยครับ
ครับ ฮะเดี๋ยวนะในจินตนาการผมนะคำว่าบ้านพักราชการต่างจังหวัดอะผมพูดตรงๆนะ
ครับผม
ผมว่าผมว่ามันน่ากลัว
<laughs> ก็ประวัติก็เยอะครับ
ใช่ไหม
ชุกชุน
เพราะมันจะผ่านกาลเวลาผ่านการอยู่อะไรแบบเนี้ยมาหลายต่อหลายคนหลายต่อหลายรุ่นถูกไหมครับ
ใช่ครับมันเป็นแบบนี้ด้วยครับพี่ป๋องก็คือว่าพวกบ้านพักเนี่ยมัน
อืม อืม ครับ
จากการที่หน่วยงานรัฐเนี่ยไปขอ ไปขอเวนคืนจากเทศบาลแล้วทีเนี้ย
ครับ
ก็แน่นอนว่าการขอไปแต่ละครั้งอะเขาก็ต้องขอจาก บริเวณพื้นที่
เออ
ที่ไม่มีการใช้งานไม่ว่าจะเพาะปลูกอะไรซึ่งบริเวณนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วอะ
ครับ
ก็คือมีไม่มีคนเข้าไปอยู่อาศัยหรือจะเรียกง่ายๆว่าคือส่วนใหญ่แล้วมีประวัติทั้งนั้นครับ
เออ ครับรวมไปถึงที่นี่ด้วย
ใช่ครับ
แล้วคุณภูมาเล่าให้พี่ป๋องฟังตอนนี้ตีสองใกล้ตีสามคุณภูไม่กลัวเหรอ
เอ่อจะเรียกว่าไงครับผมเจรจากับเจ้าของเรื่องครับ
ครับ เดี๋ยวนะ
ผมผมอ่าพอดีอันนี้อันนี้ผม ผมบนกับไม่ใช่บนสิเขาเรียกว่าผม ไหว้กล่าวเขาไว้ว่า เรื่องเนี้ยผมอยากเล่าให้เป็นอุทาหรณ์
เออ ครับ
ขอขอเล่าได้ไหมถ้าขอเล่าได้เนี่ยก็ให้ส่งสัญญาณแต่ถ้าเกิดไม่อยากให้เราก็ไม่ต้องส่งสัญญาณอะไรมาเลย
เออ เออ แล้วเขายังไง?
เขาเขาเพิ่งอนุมัติเมื่อวานครับ
เขาอนุมัติยังไงครับ?
ก็กลับมาบ้านแล้วก็เห็นเหมือนมีคนยืนอยู่หลังผ้าม่านครับ
เหรอ?
แค่นั้นเองครับ
เดี๋ยวนะ คุณภูรู้ไหมว่า ณ ตอนนี้คุณ คุณภูทำให้ป๋องอยาก อยากวิดีโอ วิดีโอคอลกับคุณเลยนะ เพราะว่าคุณ
ได้ครับ
ได้เหรอ?
แต่ห้องเล็กลุกหน่อยนะครับเพราะว่าเพราะว่าผมต้องขนของมาอยู่ชั้นล่างหมดเพราะว่าชั้นบนต้องให้เขาไป
คือชั้นบนน่ะเขาอยู่ คำว่าเขานี่คือหมายถึง โทษนะ หมายถึงผีนะ
ใช่ครับ
แล้วข้างล่างคนอยู่เหรอ?
ใช่ครับ
แล้วบ้าน บ้านพักราชการที่ว่านี่ลักษณะบ้านเป็นยังไงคุณภู?
มันจะเป็นอาคารประมาณอาคารเชิงพาณิชย์ครับแล้วก็จะแบ่งเป็นห้องห้องห้อง
อ๋อ เดี๋ยวนะ เป็นอาคารพาณิชย์
ประมาณนั้น ครับ
ไม่ได้เป็นบ้านเป็นหลัง ๆ ใช่ไหมครับ?
ใช่ครับไม่ได้เป็นหลังครับแต่เหมือนเป็นเชิงเหมือนอาคารพาณิชย์นะครับแล้วก็แบ่งเป็นเหมือนเป็นห้องแต่ว่ามีสองชั้นครับ
เอ่อ อาคารพาณิชย์ สอง ชั้น แล้วก็แบ่งเป็นห้อง
ใช่ครับ
ๆ แสดงว่าข้างล่างมีกี่ห้องครับ?
ข้างล่างข้างล่างเนี่ยเป็นเป็นเป็นห้องเป็นเป็นเขาเรียกว่ายังไงครับ
เออ
มันอารมณ์ประมาณบ้านสองชั้นนั่นแหละครับแต่ว่าเหมือนกับว่าโดนซอยย่อยออกเป็นเป็นบ้านแถวแล้วก็โดนซอยย่อยออกเป็นสิบสิบสิบช่องครับ
ครับ อืม
ให้อยู่
อา ซึ่งตอนนี้ตัวอาคารที่ว่าเนี่ย ตัวคุณภูอยู่คนเดียว
ใช่ครับ
เฮ้ย คุณภู ไหนลองเล่าให้ฟังซิว่า บ้านพักราชการวิญญาณเฮี้ยนที่ตอนนี้คุณอยู่ตรงเนี้ย เหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลเลยอะ มันอะไรยังไงครับ?
ครับผมก็เริ่มต้นอย่างแรกก็ผมเป็นบุคคลในเครื่องแบบนะครับ
ครับ
แล้วก็เมื่อประเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้คำสั่งให้มาประจำอยู่ที่สุราษฎร์
อืม
เดินทางมาจากหัวหินครับ
ครับ
ก็มาถึงที่บริเวณบ้านพักเนี่ยบ้านพักจะมีอยู่สองแถวครับแต่ว่าแถวหนึ่งกับแถวสองเนี่ยจะวางตัวเป็นแนววงฉาก
ครับ อืม
แล้วแต่ละแถวเนี่ยก็จะมีอยู่สิบห้อง
ครับ
ที่ผมว่าบอกว่าจะโดนซอยย่อยๆออกเป็นสิบห้อง
อืม ๆ
ก็จะเรียงหนึ่งถึงสิบหนึ่งถึงสิบแน่นอนว่าห้องหนึ่งอ่ะคือของแถวที่สองก็คือที่ผมอยู่นะครับ
อืม
จะชิดกับแถวที่หนึ่ง
ครับ
นึกออกใช่ไหมครับเป็นมุมฉาก
อืม อืม
แถวหนึ่งอยู่อยู่ที่มุมฉากเออห้องหนึ่งอยู่ที่มุมฉากผมเนี่ยไม่สามารถไปอยู่แถวที่หนึ่งได้เพราะว่าแถวที่หนึ่งเนี่ยมีคนอยู่อาศัยหมดแล้ว
ครับ อืม ครับ
และในแถวที่ผมอยู่เนี่ยคือแถวที่สองมีอยู่แค่หลังเดียว
อืม
ที่มาอยู่หน้าผมก็คือห้องที่หนึ่ง
ครับ
วันที่ผมเข้ามาผมติดต่อประสานเขาไว้ว่าช่วยหาห้องให้ผมหน่อย
อืม
เขาก็จิ้มมาเลยพอผมมาถึงประมาณห้าทุ่มครับทุกคนออกมาต้อนรับแล้วเขาก็จิ้มอันนี้เลยพี่ห้องหมายเลขสิบ
ครับ ห้องหมายเลขสิบ
ซึ่ง ใช่ครับก็คือถ้านึกถึงภาพมุมฉากครับห้องหมายเลขสิบเนี่ยจะอยู่ไกลที่สุดเลย
อืม ครับ อือ ๆ ๆ
แล้วผมถามว่าทำไมมันอยู่ไกลจังแบบว่าเพราะว่าทั้งแถวอะผมก็อยู่คนเดียว
อืม
ห้องหนึ่งก็อยู่ฝั่งนู้นสุด
ครับ
ผมไม่ชอบห้องนี้เลยแล้วก็อ่าน้องเขาก็บอกว่าห้องเนี้ยสภาพดีสุดแล้วพี่เพราะว่ามันไม่มีคนมาอยู่อาศัยเลยครับ
เออ ครับ
สภาพห้องก็จะฝุ่นเยอะ หยักไย่เต็มไปหมด
อืม ครับ
ผมเปิดห้องที่สิบไปปุ๊บผมเอาตรงๆคืออยู่คนเดียวครับมันทำความสะอาดเหนื่อย
อืม ครับ
ผมก็เลยว่าโอ้แบบนี้ไม่ไหว
อืม
ผมก็มองไล่ไปแล้วผมก็ถามเขาว่าแล้วมีห้องไหนที่แบบพออยู่ได้อีกบ้างแบบระบบไฟประปาโอเคน้องที่มาต้อนรับกันตอนมาห้าทุ่มก็มองหน้ากันแล้วบอกว่าเออมีห้องที่แปดครับพี่
ครับ อืม ห้องที่ แปด
ใช่ครับ
อืม
ก็ยังอยู่ไกลอยู่แต่ว่าเออผมเลือกที่จะทำความสะอาดง่ายกว่าดีกว่าครับ
อืม
แล้วก็พร้อมที่จะอยู่อาศัยมากกว่า
ครับ อืม
ผมก็เปิดห้องที่แปดไปปุ๊บสิ่งแรกที่เจอ
อืม
คือเก้าอี้
ครับ
ผมส่งรูปเก้าอี้ไปให้เอ่อในทีมงานแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่รถ พี่เอ็มช่วยป๋องดู ดู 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 ดูหน่อย อยากเห็นรูป เออ อะฮะ แล้วเก้าอี้ยังไงนะคุณภู
เปิดประตูไปแล้วเจอเก้าอี้แบบ
อา โอเค ผมเห็นแล้ว เป็นเก้าอี้สีน้ำตาลขาเหล็ก
ใช่ครับเก้าอี้สำนักงานนะครับ
ซับ เก้าอี้สำนักงานคุณผู้ฟัง แต่สภาพผมใช้คำว่า ก็ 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 ก็เยินประมาณนึงนะ
ใช่ครับ
ถลอกปอกเปิกแล้วนะ ไอ้ตรงบริเวณเบาะที่นั่งนะ
ใช่ครับ
อ่า โอเค แล้วยังไงครับ
ผมตกใจมากผมตกใจเก้าอี้เนี่ยครับเพราะว่ามันผิดวิสัยครับที่เก้าอี้เนี่ยจะมาเปิดปุ๊บเจอเก้าอี้ประชันหน้าเลย
ครับ อืม ครับ
แต่ผมก็คิดว่าอาจจะเป็นของของเจ้าของคนเก่าที่เขาเอ่อไม่ได้ขนย้ายออกครับ
เออ อืม ครับ
ผมเดินเข้ามาดูสภาพห้องหมายเลขแปด
อืม
ฝุ่นน้อยกว่าห้องหมายเลขสิบเยอะครับแล้วก็ระบบไฟระบบน้ำประปาก็
ครับ อืม
โอเคดีกว่า
ครับ
ผมก็บอกว่าอ่ะน้องผมเอาห้องนี้
อืม
ผมเอาห้องหมายเลขแปดนี่แหละ
ครับ
น้องก็มองหน้าเลิ่กลั่กกันทีนี้
เออ
ผมก็แต่น้องเขาก็ไม่ได้พูดอะไรผมก็ไล่ของผมต่อไปว่า
อืม ครับ
โอเคตอนนี้มันห้าทุ่มผมไม่สามารถนอนที่บ้านนี้ก่อนได้เพราะว่า
อืม
ฝุ่นมันเยอะ
ครับ
อยากย้ายมันเยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยตื่นมาทำความสะอาดเอง
อืม
ผมก็ขอเขาไปนอนที่สำนักงานห้องทำงานครับ
อืม
ผมก็ขนของอ่าฟูกอะไรไปนอนที่ห้อง
ครับ
สำนักงานประตูห้องสำนักงานเนี่ยจะเป็นประตูแล้วก็มีช่องหน้าต่างแคบๆไว้ให้คนที่อยู่ภายนอกมองเข้ามาครับ
อืม
คืนนั้นเนี่ยนอนค่อนข้างดึกแล้วครับประมาณตีหนึ่งตีสอง ขณะที่กำลังจะเคลิ้มๆกำลังจะหลับ
อืม
ผมเห็นเหมือนกับ ผมตื่นขึ้นมาแล้วเห็นเป็น ไม่ได้เห็นเป็นตัวครับแต่เป็นเป็นส่วนโค้งพี่บองลองนึกสภาพเวลาคนมายืนที่ประตูห้องสำนักงานมันก็จะเป็น
ครับ อืม ครับ
เป็นหัวโค้งเนี่ยครับ
อืม
หัวโค้งของคนอยู่ที่กระจก
ครับ
ผมเห็นแบบนั้นครับแล้วก็แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรอาจจะตาฝาด
อา ครับ
ผมหลับผมพยายามหลับต่อ แล้วผมก็ยินเสียงแกรก
อืม
แกรกเหมือนมีคนปิดลูกปิดประตูครับ
อือ ๆ ๆ
ผมก็ตื่นขึ้นมาอีกรอบนึง
ครับ
สิ่งที่ผมเห็นก็คือมีคนเข้ามาอยู่ในห้องเป็นเพื่อนครับ
ฮะ
ยืน ที่ปลายเท้าผม
มีคนซึ่งไม่ใช่คนนะ เข้ามาอยู่เป็น พ เป็นเพื่อนเราในห้องเหรอ?
ใช่ครับ
เฮ้ย
เข้ามา คือในนั้นอ่ะในตอนนั้นอ่ะผมคิดว่าผมฝันเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะแยกความฝันกับความจริงออกครับแล้วผมรู้สึกว่าอันเนี้ยฝัน
อืม เออ เออ ๆ ๆ ครับ
ความรู้สึกในฝันเนี่ยผมกลัว
อ
คนืที่อยู่ปลายเท้าผมมากกลัวแบบ
ม
คือเขามาดีนะครับเขาแบบไม่ได้มาสภาพเละอะไรแต่
เออ
ในใจมันสั่นแล้วก็กลัวคนคนนี้มาก
เขาเป็นใคร แต่งตัวยังไง ผู้ชายผู้หญิง?
เป็นผู้หญิงครับผมยาวเอ่อนึกถึงแม่หญิง
ครับอืม
จันวาดหรือว่าปานวาดนะครับ
ๆครับ เออ
ค่อนข้างสะสวยแต่ว่าแบบทรงสไตล์เอ่อไทยโบราณครับ
ครับ อือ ๆ ๆ
เสื้อจะเป็นเสื้อแขนยาวแล้วก็กระโปรงเป็นกระโปรงยาวครับ
ครับ อา
แล้วผมก็คิดว่า ผี
ครับ
เพราะว่าผมรู้สึกสั่นกลัวมากแล้วผมก็
อือๆ ๆ
บอกเขาว่า ไป
อืม
ไปก่อน
ครับ
ไล่ผีครับ เหนื่อยค่อยมาค่อยมาเจอกันวันหลังวันนี้เหนื่อย
อืม เออ ครับ
ขับรถมาเหนื่อยขับมาจากหัวหินเจ็ดชั่วโมง
ไม่ แล้วคุณภู คุณภูพื้นฐานเป็นคนไม่กลัวผีเปล่า?
เรียกว่าเอ่อเจอค่อนข้างกระปิดกระปอยบ่อยครับก็เลย
เออ เหรอ เออ
ครับก็เลยก็เลยจะเรียกว่าไม่กลัวก็ไม่ได้ก็กลัวแต่ว่าเหมือนกับว่า
ครับ อืม ๆ
พยายามคุยกับเขาครับ
ครับ เออ ๆ ๆ ๆ
ผมผมพยายามไล่เข้าไปแล้วทีนี้เหมือนกับว่าเขาก็
อืม
ถอยหลังไปในซอกประตูครับแล้วมันก็ฟื้บหายไปในเงามืด
ครับ อืม
นั่นคือคืนแรกครับ
ครับ
ต่อมา ผมก็มาทำความสะอาดบ้านพัก ทำความสะอาดไป ขึ้นไปชั้นสองชั้นสองของบ้านที่ผมอยู่ช่องที่แปดเนี่ยมันจะเป็นพื้นไม้หมดเลยครับ
อืม เออ ครับ อืม
ในรูปพี่พี่ป๋องจะเห็นเป็นพื้นไม้อันนั้นคือชั้นสองครับ
เออเฮ้ยเดี๋ยวร
เพราะว่าผมยกเก้าอี้ไปเก็บชั้นสองแล้ว
รูปเนี่ยพี่เอ็ม พี่เอาขึ้นได้ไหม รูปเก้าอี้อะ น่าจะได้เนาะ ถ้าเอารูปให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยอะ พี่ว่าน่าจะได้นะ เพราะคง ม มันคงไม่ ไม่ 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 ไม่สามารถระบุได้เนอะว่าเป็นที่ไหนยังไงเนอะ เผื่อคุณผู้ชมที่ดูอยู่ไลฟ์สดตอนนี้ได้เห็นด้วยว่าลักษณะเก้าอี้ที่ภูบอกเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เออ อะ ต่อครับภู
ครับผม ก็มาทำความสะอาด
ครับ
ชั้นแรกเสร็จชั้นสองผมขึ้นไปเนี่ยเป็นพื้นไม้อย่างที่ผมบอกแล้วผมก็เจอโต๊ะผุๆเป็นโต๊ะทำงานอยู่ตัวหนึ่งครับ
อืม ครับ อืม
ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้แปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าปกติแล้วธรรมเนียมของเป็นวัฒนธรรมแล้วกันนะวัฒนธรรมของเอ่อข้าราชการเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดมีใครต้องย้ายออกจากบ้านพักเพื่อไปประจำที่อื่นเนี่ยของใหญ่ๆบางชิ้นเขาอาจจะไม่ขนไปครับ
ครับ อืม ครับ อา ๆ ๆ
ก็อาจจะขายต่อหรือว่าให้ต่ออะไรแบบนี้ครับ
ครับ อืม
ผมก็เลยคิดว่าเออเจ้าของคนก่อนเขาคงทิ้งโต๊ะกับเก้าอี้ไว้ละมั้ง
อืม
แต่ที่แปลกก็คือทำไมเก้าอี้ต้องไปอยู่หน้าประตูขนาดนั้นแล้วโต๊ะอยู่ข้างบน
อืมๆ ครับ
ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากผมก็ย้ายของที่นอนเข้าไปอยู่ในห้องชั้นบนชั้นสองครับ
อืม
สิ่งที่เอ่อผมที่สิ่งที่ผมขนมา
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ด้วยความที่เป็นตัวคนเดียวครับก็คือจะขนของเฉพาะอะไรที่มีค่าอะไรที่สำคัญ
อืมๆ ครับ
ผมไม่ได้เอาเก้าอี้มาครับ
อืม
ผมก็เลยเอาเก้าอี้ตัวนั้นมาใช้งานก่อน
ครับ
ผมจัดห้องนอนโดยที่เป็นเตียงผมและปลายเตียงของผมเนี่ยจะมีโต๊ะทำงานแล้วก็ผมก็ใช้เก้าอี้ตัวนั้นไปก่อนครับ
เออ ครับ อืม
เหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นครับพี่ป๋อง
เออ
ทุกครั้งก่อนนอนผมจะเล่นคอม
ครับ
ที่ปลายเตียงนั่นแหละแล้วผมก็สอดเก้าอี้
อืม
เข้าใต้เข้าใต้โต๊ะเสมอแล้วก็ไปนอนแต่พอตื่นมาตอนเช้าเก้าอี้ที่สอดเอาไว้มันเลื่อนออกมาแล้วก็หมุน
ครับ เฮ้ย
มาทางปลายเตียงผม
จริงเหรอ?
ใช่ครับ
เออ
มันเหมือนกับว่ามีใครสักคนเลื่อนเก้าอี้นั้นมาแล้วก็มานั่งแล้วก็จ้องผมตอนผมนอนอยู่
ไอ้หยา ซึ่งเราอยู่คนเดียวนะ
ใช่ครับผมก็อยู่คนเดียว
โอ้โฮ ครับ
ผมก็จับสังเกต
เออ
เรื่องเก้าอี้เนี่ยได้ตอนประมาณคืนที่สี่
อือ ๆ ๆ
ผมก็เลยทีนี้ผมก็เลยเอาขวดน้ำเนี่ยมาตั้งบนเบาะเก้าอี้
เออ ครับ
อยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อา
คืนนั้นเนี่ยเป็นคืนที่ห้า
ครับ
ได้ยินเสียงขวดน้ำหล่นลงมาครับตุ๊บ
แสดงว่าเก้าอี้มีการเคลื่อนที่
ใช่ครับผมเปิดไฟฉายมือถือส่องไปที่เก้าอี้พี่ป๋องลองจินตนาการคนที่ลุกออกจากเก้าอี้เร็วๆอะครับ
อา ครับ อาๆอา
ที่มันจะหมุนใช่ไหม
ถูกต้อง
นั่นนะครับเก้าอี้ค่อยๆหมุนมาทางเตียงผม
เฮ้ย ขนลุกว่ะ
ในใจผมก็คือบ้านนี้ผมไม่ได้อยู่คนเดียว
ครับ
บ้านนี้ไม่ได้อยู่คนเดียวแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรเราจะทำเป็นไม่สนใจเขา
โอ้โฮ ครับ
เหตุการณ์แปลกๆก็ดำเนินไปครับเหตุการณ์ที่ส่วนใหญ่จะมาเป็นกระปิดกระปอยมาเป็นเสียง
อือ ๆ
เช่นผมอยู่ชั้นหนึ่งแต่เหมือนมีเสียงคนเดินอยู่ชั้นสองเป็นเสียงพื้นไม้ครับเพราะเป็นพื้นไม้
โอ้โฮ ครับ
หรือผมนอนอยู่ที่เตียงแต่ผมได้ยินเสียงเหมือนเสียงทีวีละครนะครับ
อือเออ
เป็นเสียงร้องไห้เหมือนในละครทีวีครับดังมาทั้งที่ในละแวกนั้นนะผมอยู่คนเดียว
เออ
ซึ่งมีบ้านหลังที่หนึ่งอยู่ก็จริงแต่ว่ามันอยู่ไกลมากจากหลังที่แปดประมาณห้าสิบเมตร
ครับ อือๆๆ
หรือเป็นตอนที่ผมกำลังเล่นมือถืออยู่บนมือ
อืม
บนเตียง
ครับ
ในมือถือเนี่ยมันจะเป็นกระจกสะท้อนใช่ไหมถ้าเกิดเราไม่
อืม ๆ
จะมีเหมือนกับ บางคนหรือว่าใครสักคนนะครับเดินผ่าน
อืม
แล้วก็เห็นจากเงาสะท้อนในมือถือได้
ครับ
เหตุการณ์ก็ดำเนินไปครับจนประมาณช่วงปีใหม่เนี่ย ลูกชายผมมาเยี่ยมครับผมไปรับลูกชายมาเยี่ยมลูกชายผมอายุประมาณสองขวบสองเดือนครับ
อืม ครับ เด็กมาก
ใช่ครับกำลังถึงวัยพูดแบบ
อืม ครับ
ได้ทีละคำแล้วเป็นคำคำ
อืม
เริ่มมีจินตนาการ
ครับ
ผมรับมาที่บ้านพักสิ่งแรกที่ลูกชี้ก็คือชี้ไปที่หน้าประตูบ้านผมแล้วบอกว่าพี่พี่จ๋าพี่
โอ้โฮ ครับ
ผมก็
เออ
<laughs> กลัวครับกลัวกลัวว่าลูกจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ครับ อืม
ลูกก็มาพักอยู่กับผมครับ สิ่งแปลกๆที่ลูกผมเผชิญก็คือ
อืม
ลูกผมเนี่ยไปนั่งเล่นอยู่ที่มุมในห้องนอน
ครับ
เหมือนเล่นแบบเด็กจินตนาการนะครับ
อืม
แล้วพูดขึ้นมาว่าแม่ แม่จ๋า
อืม
ไม่ใช่ ไม่ใช่แม่จ๋า
อืม
จะเล่นประมาณคนเดียวครับนั่งมานั่งที่บันไดขึ้นชั้นสองก็แบบนั่งเล่นอยู่คนเดียว
ครับ อือ ๆ ๆ
จนผมรู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้วผมพาลูกกลับดีกว่า
ครับ
พาลูกกลับสงขลา ตอนนั้นผมก็ขับรถไป ลูกผมนั่งคาร์ซีทอยู่เบาะข้างคนขับครับ
เออ ครับ
กระจกมองหลังเนี่ยพี่ป๋องเคยขับรถพี่ป๋องจะรู้ใช่ไหมว่า
อะฮะ
คนขับรถจะมองเห็น คนที่นั่งอยู่เบาะหลังแค่สองที่เต็มๆก็คือฝั่งซ้ายสุด
อา อะฮะ
ของคนขับแล้วก็ตรงกลาง
อะฮะ
แต่ถ้าเกิดมีคนนั่งอยู่ ตรงเบาะหลังตรงกับคนขับเลยเนี่ย
อะฮะ
คนขับจะมองไม่เห็นหน้าเขาแต่จะมองเห็นเป็นสรีระ
ครับ อืม
ผมเห็นแบบนั้นครับเห็นเป็นไหล่ไหล่คนสีเทาๆผิวสีเทา
เฮ้ ย
ระหว่างขับรถกลับ ในใจผม บอกกับเขาเลยว่า
ครับ
ไม่ว่าใครที่ขึ้นรถมา มาตามผม มาตามผมนี่อย่าตามลูกผมไป
อืม เออ ๆ ๆ
ด้วยความเป็นพ่อนะครับ
ครับ
ก็ไม่ได้คิดอะไรมากภาวนา อยู่กับผมตามผม
อืม
อย่าอย่าไปยุ่งกับลูกผม
อืม
จนสุดท้ายผมก็ส่งลูกเรียบร้อยแล้วก็
ครับ
กลับมาอยู่บ้านพักครับ
อืม
ใจแรกเนี่ยกังวลว่าเขาจะตามลูกผมไปหรือเปล่า
อือ ๆ ๆ
แต่เหตุการณ์แปลกๆมันก็ยังมีอยู่ครับ
ครับ
ผมก็ค่อนข้างวางใจระดับหนึ่งว่าอย่างน้อยเขาก็อยู่กับผม
อือ ๆ ๆ
จนกระทั่งมาถึงจุดพีคสุดก็คือคืนนั้นหลังจากที่ผมส่งลูกกลับสงขลาเรียบร้อยแล้วก็คือว่าที่ห้องนอนเนี่ยมันจะเป็นสี่มุม
ครับ
แล้วผมจะวางพัดลมไว้อยู่ที่มุมหนึ่งของห้อง
อืม
เพราะว่าเอ่อปลั๊กเตาปลั๊กอะครับจะอยู่ที่มุมนั้น
ครับ
คืนนั้นเนี่ยประมาณตีสามผมตื่นขึ้นมา
อืม
ด้วยอะไรดลใจก็ไม่รู้
ครับ
รู้สึกตัวชาไปทั้งตัวครับสิ่งแรกที่คิดได้อาการผีอำ
อืม
ผมก็เหมือนกับเตรียมรับแรงกระแทกครับว่า
ครับ
มันต้องมีอะไรแน่ๆเหตุการณ์ไม่ปกติแล้วแล้วผมก็หันไปที่พัดลมตัวที่ผมวางอยู่ที่มุม
อืม
สิ่งที่ผมเห็นก็คือมีคนมานั่งพับเพียบอยู่หน้าพัดลมครับหันหน้าเข้าพัดลม
เห็นเป็นคนมานั่งพับเพียบเหรอ?
มือ ใช่ครับมือกำลังสางผมอยู่
เฮ้ย เฮ้ย ผู้หญิง
ผู้หญิงครับผมยาว
อา ครับ
มือกำลังสางผมสางผมสางผมใจผมอะอยากจะลุกจากเตียง
เออ
แต่อาการชามันชาทั้งตัวครับ
ครับ
มันเหมือนไม่มีแรงลุกมันแน่นทั้งตัวเลย
อืม
ในขณะที่เงานั้นเนี่ยเหมือนสัมผัสได้ว่าผมตื่น
อืม
เขาก็ค่อยหันมาครับ
ครับ
ตอนนั้นยังไม่ได้เห็นหน้าชัดมากแล้วเขาก็ค่อยคลานจากพัดลมเนี่ยมาที่ขอบเตียงผม
โอ้โฮ
ค่อยๆคลานแต่ท่าคลานของเขาเนี่ยเหมือนสไปเดอร์แมนนะครับ
อืม
คือคลานด้วยเอ่อมือกับปลายเท้าครับไม่ได้คลานด้วยเข่า
ครับ
เขามาถึงที่ปลายเตียงผมแล้วเขาเอามือสองข้างเขาเนี่ยจับไปที่ต้นขาผมครับ
อืม
จับแล้วก็เขย่า
โอ้โฮ
เริ่มจากเขย่าเบาๆก่อน
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยผมกลัวมากกลัวแบบกลัวสุดขีดครับแต่ร่างกายมันก็ยังขยับไม่ได้ครับ
อืม
เขาเขย่าไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งเริ่มแรงขึ้นพร้อมกับเขาฉีกปากยิ้มยิงฟันออกมาครับ
อา
เอ่อผมจะอธิบายยังไงดีว่า
เออ
ปากเขาเป็นเหมือนเป็นเหมือนเป็นยิ้มแต่เป็นยิ้มที่เศร้าครับแล้วก็โกรธผสมกัน
เออ อ๋อ ครับ
เห็นทั้งฟันบนฟันล่างอ้าปากฉีก
โอ้โฮ เหรอ? <sucks teeth> อุ๊ย
ตาตาจะขุ่นๆออกสีขาวๆแล้วก็ปากก็มีเหมือนกับเป็นเมือกสีดำหรือว่าอาจจะเป็นเลือดไหลออกมาจากไรฟันแล้วก็เลอะเต็มคางครับ
ครับ อืม ครับ
เขาเขย่าผมแรงขึ้นเรื่อยๆ จนอาการกลัวเนี่ยหายไปกลายเป็นอาการโกรธ
เออ ครับ
ผมก็ด่าเขาเลย
อืม
ผมก็ด่าเสียหายๆครับ ด่าแบบคำหยาบคำสบถมาเต็มครับ
อืมๆ ครับ
คำแรงก็มีก็คือว่าแบบขอให้ไม่ได้ไปผุดไปเกิดขอให้แบบชดใช้กรรมไม่จบไม่สิ้นอะไรแบบนี้ครับ
อืม เออ ครับ
จนเหมือนกับว่าเขารู้ว่าผมด่าเขาก็เลยจิกเล็บ
เออ
ที่ต้นขาผม
ครับ
แล้วก็ยังเขย่าอยู่ครับ แล้วผมก็เหมือนรู้สึกตัวแล้วขึ้นมาได้ว่าถ้าเกิดอยากจะขอเขาว่าเราควรจะขอดีๆหรือเปล่า
อืม
ผมก็เลยบอกเขาว่าเออถ้าเกิดอยากได้อะไรอ่ะบอกกันดีๆก็ได้
ครับ
หรือว่าถ้าเกิดอยากให้ทำอะไรให้อ่ะถ้ามันไม่เหนือบากว่าแรงมาก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยทำให้
ครับ
แล้วเหมือนกับว่าเขาจะรับรู้ความคิดได้ครับ
อืมๆ
ในขณะนั้นผมก็ยังตัวชา
ครับ
จากการผีอำอยู่นะแล้วเขาค่อยๆปล่อยมือครับแล้วเขาก็คลานท่าเดิมกลับไปที่มุมพัดลมแล้วก็เหมือนซึมหายไปกับกำแพงในความมืดครับในมุมนั้นจนตอนนี้ผมต้องทำบุญให้เขาทุกวันพุธครับแล้วก็สวดมนต์ให้ทุกคืน
อืม เออ โอ้โฮ ครับ อืมๆ ครับ
ผมขนของออกจากห้องชั้นสองมาอยู่ชั้นล่างทั้งหมดครับ
เออ อะฮะ
ภาพเพราะสภาพชั้นหนึ่งตอนนี้ก็คือว่ามีแต่ของผมครับ
ครับ
ชั้นก็จะโล่งๆมีแค่โต๊ะเขากับเก้าอี้ของเขา
อื้อฮือ เดี๋ยวนะคุณภู พี่ป๋องถามหน่อยสิ ทำไมถึงต้องเลือกทำบุญวันพุธครับ?
ผมรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเวลาคือตอนนี้ผมก็ยังอยู่กับเขาแต่ว่า
ครับ
วันส่วนใหญ่แล้วอะสิ่งแปลกๆอะมันจะเกิดขึ้นช่วงประมาณคืนวันอังคารครับ
อืม
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่าแต่ผมก็เลยไปทำบุญวันพุธแทนครับ
ครับ เออๆ ครับ
ครับแล้วก็เอ่อเหตุการณ์ในคืนนั้นเนี่ยก็ผ่านไปแล้วก็มีอยู่คืนหนึ่งเอ้ยมีอยู่วันหนึ่งที่ผมทำงานกับที่ทำงานแล้วเขาก็อยู่ๆก็พูดเรื่องผีสางกันขึ้นมาครับแล้วผมก็เลยว่าเอ้ยเนี่ยผมเจอแบบนี้เจอแบบนี้เจอแบบนี้
ครับ อือ ๆๆ อืม
เอ่อพี่ที่อาวุโสที่สุดที่อยู่ที่ทำงานก็เลยบอกว่างั้นน้องน่าจะเจอคนแรกที่น้องเจออาจจะเป็นเจ้าที่
เออ
เพราะว่าน้องเข้ามาโดยที่ไม่บอกไม่กล่าวไม่ไหวอะไรเขาเลย
อะฮะ
แล้วคนที่สองเจอมันเกิดจากที่ว่าเคยมีคนอยู่ที่นี่มาก่อน
ครับ
ก่อนที่ที่นี่จะถูกบูรณะ
อืม
เขามีลูกแล้วลูกเขาเนี่ยไปเล่นอยู่ที่บึง
อืม
แล้วลูกเขาก็จมน้ำเสียชีวิตครับ
ครับ
บึงเนี่ยจะอยู่ห่างจากบ้านพักประมาณห้าสิบเมตรเองครับ
เออ ๆ ๆ ครับ
แล้วสุดท้ายเขาก็จบชีวิตในบ้านพักหลังนี้ครับ
ตัวเขา หมายถึงว่าตัวแม่เหรอ?
ใช่ครับ
อ๋อ เหรอ อ้อ
ก็เรื่องราวก็ประมาณนี้ครับพี่ป๋อง
เรื่องเล่าสุดช็อก สนับสนุนโดย
จุ๊บไลเกอร์
พอได้ลอง นมถั่วเหลืองแท้เต็มเมล็ด มันช็อก ช็อกโกแลตเข้มข้น แลคตาซอยรสช็อกโกแลตสูตรใหม่ น้ำตาลน้อยลง อร่อยมาก